สวัสดีค่ะ ค่ะ เราก็มาทบทวนนะคะแบบฝึกหัดที่เราได้ทำกัน น้องลีน่าก็ได้ทบทวนแบบฝึกหัดนะคะ เรายังอยู่กันที่เรื่องของการศึกษาเรื่อง food industry นะคะ แต่ก่อนที่จะพูดถึงเรื่อง food industry ก็จะขออนุญาตพูดถึงคำว่า education การศึกษาก่อนนะคำศัพท์ดังนี้ อย่างเช่นว่า ขาดเรียน absent ใช่ไหมคะ academic ทางวิชาการ advanced ระดับสูง advisor ที่ปรึกษา assess ประเมิน assignment งานที่ได้รับมอบหมาย attend เข้าร่วม attention ความใส่ใจ ตรงนี้นะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาทบทวนคำศัพท์คำอ่านคำแปลนะคะค่ะแล้วค่ะ The 30th of June นะคะวันนี้เราได้ทำการเรียนการสอนเป็นการอบรมนะคะ เป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกัน การพูดคุยในเรื่องของ food industry และการพูดคุยในเรื่องของ conversation บทสนทนาทั่วๆไปในการใช้ชีวิตประจำวันของการทำงานแต่ละสายงานนะคะ Alright, you have friends at university. Yes. เรามีเพื่อนที่มหาวิทยาลัยนะคะ How about เราจะพูดคำว่าฉันไม่ได้เจอกับเหมือนกับเรารู้จักกับคุณพ่อของคุณแม่ของเพื่อน แต่เราจะฝากความคิดถึงถึงท่านนะคะ เราใช้คำพูดว่าอย่างไรนะ เป็นการสร้างสัมพันธไมตรี ระหว่างเพื่อนเรานะคะ กับผู้ปกครอง ผู้ปกครองของเพื่อนด้วยเราเป็นเด็กแต่เราจะถามถึงท่านแล้วก็แสดงความคิดถึงอย่างนี้นะคะ
Miss you เฉยๆก็ไม่ได้ใช่ไหม
ถ้าเกิดว่าเป็นเพื่อนกันก็ I miss you คิดถึงนะแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่จะพูดยังไงดี จะฝากความคิดถึงความห่วงใยถึงท่านแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นกันเองก็สามารถพูดได้ค่ะ ถ้าเป็นกันเองแบบ สนิทกันนะคะ How about this นะคะ อย่างตัวละครสมมุติชื่อตัวละครนะคะ ชื่อคุณอะไรก็ให้ตัวละครคุณชัยยุทธกับคุณวริศเป็นชื่อสมมุตินะคะ คุณชัยยุทธ I haven't seen your parents for ages ตรงนี้หมายความว่า for ages A G E H นะคะ เติม S ages ก็คือหลายปี นะ A G E H และเติม S ages for ages I haven't seen your parents for ages คือเราพูดกับเพื่อนนะ พูดกับเพื่อน ใช่ไหมคะ แปลว่า ฉันไม่ได้เจอผู้ปกครองหรือคุณพ่อคุณแม่ของนายมานานมาก นายอาจเป็นเพื่อนผู้ชายนะคะโอ้ยไม่ได้เจอมานานมาก ฝากความระลึกถึงท่านด้วยนะคะ ถึงท่าน ถึงพวกท่าน พวกท่านคำแปลของเขาหมายความว่า them อะ them ก็คือคุณพ่อคุณแม่นะคะคำว่าพวกในที่นี้ไม่ใช่คำหยาบนะคะ เขาแปลเช่นนี้ก็ไม่ได้หยาบอะไร หมายถึง ฝากความคิดถึงถึงท่านเหล่านั้นด้วยนะนะคะ ใช้คำว่าอะไรคะ
Please give my best
Regards
regard.
to them them ก็คือคุณพ่อคุณแม่ของเพื่อนหรือผู้ปกครอง ขออนุญาตทำ เขียนตรงนี้ไว้ เขียนตรงนี้ไว้นะคะ แล้วก็คำตอบตรงนี้นะ
อืม
ใช่ เขียน ข้อนี้นะคะ แล้วเราก็มาดูว่าเราตอบแบบนี้แปลว่าอะไร เขียนภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาไทยนะคะ ขออนุญาตค่ะ
เอาเขียน
ค่ะ ค่ะเขียนในกระดาษไปก่อน ค่ะเรายังอยู่กันในเรื่องของ การศึกษานะคะเป็น education การศึกษาและสังคมนะคะ คำศัพท์แล้วก็ความหมาย absent แปลว่าขาดเรียนนะคะ academic แปลว่าทางวิชาการ advanced แปลว่าระดับสูง advisor แปลว่าที่ปรึกษา assess ประเมินนะคะ assignment งานที่ได้รับมอบหมาย attend แปลว่าเข้าร่วม attention แปลว่าความใส่ใจ biology แปลว่าชีววิทยา campus แปลว่าวิทยาเขต certificate แปลว่าใบรับรอง chemistry แปลว่าเคมี classmate แปลว่าเพื่อนร่วมชั้น department แปลว่าแผนก ภาควิชา diploma แปลว่าวุฒิบัตร economics แปลว่าเศรษฐศาสตร์ examination แปลว่าการสอบ exercise แปลว่าแบบฝึกหัด experiment แปลว่าการทดลอง การปฏิบัติ faculty แปลว่าคณะ คณาจารย์นะคะ คณะอาจารย์หรือคณาจารย์ geography แปลว่าภูมิศาสตร์ graduate แปลว่าบัณฑิตนะคะจบการศึกษา history แปลว่าประวัติศาสตร์ homework แปลว่าการบ้าน instruction แปลว่าการสอน instructor แปลว่าผู้สอน intelligence แปลว่าสติปัญญา intermediate แปลว่าระดับกลาง kindergarten แปลว่าโรงเรียนอนุบาล knowledge แปลว่าความรู้ laboratory แปลว่าห้องปฏิบัติการ lecture แปลว่าการบรรยาย library แปลว่าห้องสมุดนะ about mathematics คณิตศาสตร์นะคะ การใช้เคมีต้องมีสูตรคณิตศาสตร์ด้วยนะคะ notice แปลว่าป้ายประกาศ physics physics นะคะ ก็แปลว่าฟิสิกส์ present แปลว่านำเสนอหรือมาเรียนนะคะ primary school แปลว่าโรงเรียนประถม principal แปลว่าครูใหญ่ professor แปลว่าอาจารย์มหาวิทยาลัย project แปลว่าโครงการ นี่เป็นการแบบอ่านคำศัพท์ อ่านแปลคำศัพท์นะคะ แบบพื้นๆ แบบเบสิก Qualification แปลว่าคุณวุฒิ Register แปลว่าลงทะเบียน Research แปลว่าวิจัย Scholarship แปลว่าทุนการศึกษา Science แปลว่าวิทยาศาสตร์ Secondary School แปลว่าโรงเรียนมัธยม Semester แปลว่าภาคการศึกษา Social Studies แปลว่าสังคมศึกษา Subject แปลว่าวิชา Undergraduate แปลว่านักศึกษาปริญญาตรี University แปลว่ามหาวิทยาลัยนะคะ นี่เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับการศึกษา โอเคทีนี้เราลองใช้คำพูดเมื่อสักครู่นี้ถามสมมุติว่า เราเป็นเพื่อนกันนะคะถามแบบเหมือนกับว่า แล้วทางบ้านเป็นยังไงบ้างแบบนี้ family ก็ได้ อย่างเช่นว่าเราอยู่ที่มหาลัย สมมุติตอนนี้เราอยู่ที่มหาลัยนะคะแล้วเราก็ถามถึงครอบครัวของเพื่อนลองถามเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
ถามตามอันนี้ได้เลย
ได้ค่ะได้ค่ะถามตามแบบนั้นค่ะ
เอ่อ I have seen your parent for a guest.
For exit, yeah. So ถ้าเกิดว่าเป็นถ้าเป็น I have seen คือฉันก็เห็นอย่างเช่นตอนนี้ฉันกำลังเห็นผู้ปกครองของคุณมานะคะ I haven't seen ก็ใช้คำว่า I haven't นะมาจากคำว่า have have not เวลาที่เขาเขียนย่อเขาจะเขียนเป็น have haven't ออกเสียงเป็น haven't I haven't alright I haven't คือเป็นปฏิเสธไงเติม not คือไม่เห็นไงเออไม่เห็นมานานแล้วแบบเนี้ยนะคะ alright ค่ะ ขออนุญาตนะคะดูคำย่อ ภาษาอังกฤษเขาจะมีคำย่ออยู่ อันนี้เป็นตัวอย่างคำย่อที่ ไม่ได้ว่ามีครบทั้งหมดนะคะ เพียงแต่ว่าให้ดูอย่างเช่น เวลาที่เราเขียน I will เขาเขียนเป็นคำย่อเป็น I'll อย่างเงี้ย you เป็น you'll we เป็น we'll เวลาที่ใช้ will ถ้าใช้ would ก็แบบนี้ เห็นไหมคะ
ก็ออกเสียงแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ ออกเสียงแบบนี้ จึงทำให้เราบางครั้งฟังภาษาอังกฤษ ที่เขาเป็น native speaker พูดแล้วไม่เข้าใจ จะยากตรงการฟัง ถ้าเราpronunciation ถูก จะทำให้เราฟังเข้าใจง่ายกว่าเดิมนะคะ ลองทบทวนดูตรงนี้ก่อนนะคะค่ะแล้วเดี๋ยวพบกันค่ะ ขอบคุณค่ะ